เซ็ก คือคุณต้องทำให้เขาอยากตลอดไปไม่ว่าคุณจะมีเซ็กกับเขาหรือไม่มีเซ็กก็ตามแต่แต่คุณต้องทำให้เขาเกิดความอยากตลอดไปครับแล้วเขาจะยอมทำทุกอย่างครับ ตามที่คุณขอครับ เหมือนกันเลยครับที่ครูบอกว่าตอนที่คุณอยากได้รถครูก็ยอมไม่ใช่เหรอเขาอัดดอกเบี้ยมาเท่าไหร่อ่ะ กี่งวดอ่ะกี่ปีอ่ะยอมหมดครับเพราะอะไรครับตอนนั้นเกิดความอยากครับ อยากได้มากเลยครับ ยอมผ่อนข้าวผ่อนของไอ้ต่างๆก็ตามแต่แม้รู้ทั้งรู้ว่าเขาอัดดอกเบี้ยครับก็ยอมครับเพราะอะไรครับเพราะความอยากครับ เพราะงั้นคุณก็ต้องกระตุ้นให้เขาเกิดความอยากตลอดไปครับ นะครับกระตุ้นให้เขาเกิดความอยากตลอดไปครับ ถ้าคุณไม่กระตุ้น ก็มือที่สามกระตุ้นครับ ถ้าไม่ถ้าคุณไม่กระตุ้นคนอื่นก็กระตุ้นครับ วันนี้หลายเคสขนาดอยู่บนเตียงอยู่ที่นอนเดียวกันนะครับยังหันหลังให้กันเลยครับ ไร้ซึ่งความอยากอยากมีอยากเป็นอยากได้ ไร้ซึ่ง ความปรารถนาอะไรต่างๆกันแล้วครับและสุดท้ายคุณว่าความสัมพันธ์เหล่านี้จะไปรอดหรือไม่ ไม่มีทางไปรอดครับเพราะอะไรครับ เพราะ เซ็ก คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสัมพันธ์ครับถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันพังทุกอย่างก็จบแล้วครับ คราวนี้ก็เหลือกระท่อนกระแท่นกันแล้วครับคุยได้คุยกันดีบ้างไม่ดีบ้างถามคำตอบคำถามคำตอบคำจนนำไปสู่การหย่าครับ คุณเก็ตไหมครับ โอเคไหม เพราะงั้นครับ เรื่องของเซ็กเนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องบนเตียงเพราะอะไรครับไอตอนที่อยู่บนเตียงใจของเขาไม่เต้นแล้วครับ อีกทีนะ ตอนที่อยู่บนเตียงกันใจไม่ได้เต้นนะครับโดปามีนไม่ได้หลั่งตอนนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะไอตอนอยู่บนเตียง เขาเกิดความกลัวครับทั้งผู้หญิงผู้ชายต่างเกิดความกลัวกันทั้งนั้นครับ ผู้ชายก็กลัวเอ้ย เดี๋ยวจะหลั่งเร็วเกินไปนะครับเดี๋ยวกลัวนกเขาไม่ขันเดี๋ยวเขาก็มีปัญหาของเขาอยู่เหมือนกันครับแล้วมันเกิดความกลัวเมื่อเกิดความกลัวใจมันไม่เต้นครับเมื่อไม่เต้นหลังจากนี้ก็ไม่เกิดความอยากแล้วครับ ทางฝั่งผู้หญิงก็กลัวเอ้ยเดี๋ยวผู้ชายจะเสร็จเร็วไปหรือเปล่าว่าเดี๋ยวฉันจะยังไม่บรรลุจุดประสงค์อะไรต่างๆไอ้ฝั่งเราก็กลัวผู้หญิงก็กลัวผู้ชายก็กลัว เกิดอะไรขึ้นครับ ใจไม่เต้นครับ เมื่อใจไม่เกิดการเต้นไม่เกิดการลุ้นเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ไม่มีซึ่งความอยากเมื่อไม่ไม่เกิดความอยากบ่อยๆความสัมพันธ์หลังจากนี้ก็พังครับหลายคนเลยไปเรียนนะครับหลายคนก็เลยพยายามมาเน้นแต่เรื่องนี้เรื่องบนเตียงเรื่องกิจกรรมต่างๆครูบอกนี่มันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ตอนอยู่บนเตียงแต่ก่อนที่จะอยู่บนเตียงไม่ใช่การลูบโลมเล้าอะไรต่างๆครับ แต่มันคือการกระตุ้นให้ใจเขาเต้นครับ แค่ไหม คุณแค่กระตุ้นให้ใจเต้นครับจะมีหรือไม่มีไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ที่อยู่บนเตียงไม่เกี่ยวเลยครับคุณแค่กระตุ้นให้ใจเต้นโอเคไหมครับ เก็ตนะครับ เซ็กคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสัมพันธ์ครับ คุณรู้ไหมครับค่าเฉลี่ยของผู้ชายจากสถิติคิดถึงเรื่องเซ็กวันละเท่าไหร่กี่ครั้ง สิบเก้าครั้งครับนะสถิตินะนะครับค่าเฉลี่ย โอเคไหมครับ เพราะงั้น ถ้าวันนี้คุณอยากชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณต้องต้องต้องคุณต้องรู้แล้วครับ เพราะอะไรครับรักเท่ากับความอยากครับเรื่อง relationship คำพูดคำจา การอยู่ด้วยกันซักผงซักผ้าหุงข้าวต่างๆการมอบของของของขวัญต่างๆ เป็นเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไอตัวที่ควบคุมความสัมพันธ์ของคุณคือจริงๆมันคือเรื่องเซ็ก มันคือเรื่องเซ็ก แล้วเซ็กนี่ไม่ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องของการ โลมเล้าไอ้ต่างๆบนเตียงไม่ใช่ด้วยครับ เพราะส่วนนี้เนี่ยมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ มันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับแล้วจริงๆแล้วมันทำให้ต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีความมั่นใจส่วนนี้ด้วยครับเพราะส่วนใหญ่แล้วก็มีปัญหากันเรื่องเซ็กทั้งนั้นแหละครับ หลังเร็วหลังช้าเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างอะไรต่างๆพวกนี้ครับเป็นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ระหว่างมีกิจกรรมไม่ได้มีความสุขกันด้วยซ้ำไปครับเพราะใจของต่างฝ่ายต่างก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับรู้สึกว่ามันจะโอเคหรือไม่โอเคก็ไม่รู้ครับ ปัญหาคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณทำให้เขาอยากตลอดไปครับ คุณทำให้เขาอยากตลอดไปครับ นะครับและไม่ได้หมายความว่าต้องแต่งตัวยั่วยวนต่างๆบิ้วความอยากไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ตรงนั้นครับ แต่คุณต้องมาบิ้วไอ้ก่อนการจะมีเซ็กต่างหาก นะครับวิธีการคุยวิธีการ priming สมอง framing สมองส่วนนี้ต่างหากครับที่คุณต้องมาปรับปรุงกับไอ้เรื่องของการที่คุณปิดไฟ บนที่นงที่นอนบนเตียงการทำท่านั้นท่านี้ต่างๆมีผลแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในความสัมพันธ์ครับแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือก่อนการจะมีเซ็กคุณพูดอะไรกันคุณคุยอะไรกันคุณทำให้เขาคิดยังไง ตอนนั้นนะครับ เรื่องของบนเตียงปิดไฟตรงนี้ครับเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สำคัญอะไรเลยครับ เก็ตไหมครับ นะ